สุดหรรษาประมวลภาพฉลองวิวาห์ตูนบอดี้สแลมและก้อยรัชวิน ในธีมสวนสนุกบอกเลยงานนี้ไม่มีใครยอมใคร อบอวลด้วยความรักและความประทับใจกันไปแล้วในช่วงเช้าวันนี้สำหรับงานแต่งของนักแสดงสาวก้อยรัชวิน และเจ้าบ่าวนักร้องสายร็อคตูนบอดี้สแลมที่ตัดสินใจมาร่วมใช้ชีวิตกันหลังผ่านการศึกษาดูใจกันมากว่า 10 ปีแล้ว โดยธีมของงานในวันนี้เจ้าบ่าวตูนบอดี้สแลมได้วาดฝันว่าอยากให้เป็นเหมือนสวนสนุก เพื่อให้ทุกคนได้มีความสุขไปด้วยกันในวันนี้ โดยได้พี่ชายที่แสนดีโน้ตอุดมแต้พานิชเป็นหัวเรือใหญ่ในงานเนรมิตฝันของเจ้าบ่าวให้เป็นจริงขึ้นมา มีกิจกรรมเล่นเกม แจกของรางวัลที่ดีไซน์ขึ้นมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ จะสนุกสนานแค่ไหนก็ไปรับชมจากภาพเหล่านี้กันเลยค่ะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ